ครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ใจดี วันนี้คุณยาย ช่วง ขึ้นจากน้ำ มา กินหญ้าบดนะครับ อยู่กับคุณตาวันนี้ ครับ ก็เดี๋ยวนี้มัน กินหญ้าบดอยู่ครับเนี่ยคุณยาย อยู่ที่บ้านนะครับ เพราะอากาศครึมๆวันนี้ก็เลย ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ เช้านี้ก็ไปเอาอ้อยนะครับ เนี่ยต้นอ้อยครับกองไว้ ที่มา คุณยายทองพูนครับเนี่ย ครับสวัสดีท่าน เอฟ ซี ท่านใดวันนี้ก็ ไม่มี ใครติดตามไม่มีใครที่จะช่วยเหลือนะครับ ครับ เนื่องจาก สร้าง เสร็จก็ไม่มี เงินค่าใช้จ่าย ของวัสดุ ร้านวัสดุนะครับ ก็เมื่อวานก่อนก็ไปที่ไปปรึกษาที่ของ วานบัวบานไอเสือไอสิงห์นะครับ ก็ผมก็เลยว่าอยากให้เขาช่วยเหลือนะครับ ครับที่ มีสร้าง หลังคาสร้างอันนี้เสร็จ ก็ไม่ ก็ไม่เสร็จนะครับ ก็คือ ขาดเงินขาด ทุนทรัพย์ทั้งหลาย ครับเพราะฉะนั้น ยังติดหนี้เขาอยู่ประมาณห้าหมื่นกว่านะครับ นะ เกือบหกหมื่นนะครับเพราะฉะนั้น ท่านใดที่ มีความประสงค์จะช่วยเหลือ อคุณยายทองพูนนะครับ มันเป็นโครงสร้างที่สร้างเสร็จแล้ว แต่ไม่มีเงินให้ค่าวัสดุเขานะครับ ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลย ไปปรึกษาที่ ของบัวบานที่ มี เอฟ ซี ใหญ่ๆนะครับ ที่สองแสนห้าหกแสนคน ครับเขาก็นั่งสบายๆเขาก็ขายก๋วยเตี๋ยวมี เอฟ ซี เขาเลี้ยงอยู่ทุกวันนะครับ เพราะช่วงเสาร์อาทิตย์ครับ ช่วงอย่างนี้ก็มันเป็นโควิดเขาก็ไม่ได้ ทำนะครับ ผมไปดูเขาแล้ว ก็เลยไป สองคน กับน้ำอ้อยกับน้องน้ำพุนะครับ ปรึกษาเขาดูเหมือนเขาไม่อยากจะช่วยเรานะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้ใครจะช่วยนะครับ ครับนี่แหละคุณยายสภาพสถานการณ์ ลงน้ำเสร็จก็วิ่งกลับบ้านอย่างเดียวนะครับ นี่แหละครับ ครับสวัสดีท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่อยู่ จุดไหนก็แล้วแต่นะครับ ประสงค์ที่จะช่วย ของ ของคุณยายนะครับ ยายทองพูน วันนี้ก็คุณตาไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหนครับ ที่จะ ให้ค่าอุปกรณ์เขานะครับ ติดหนี้เขาห้าหมื่นกว่าบาทครับ นี่แหละ มีปัญหาเยอะ ที่จะ แก้ไขไม่ได้ครับ ไป เอ่อ ของ วันนั้นไปถ่ายใส่คลิปของบัวบานนะครับ ก็มาเขาก็มาจากสวนนงนุชเหมือนกันนะครับ เขา เอฟ ซี เขาใหญ่มากครับ วันนี้เราเปิดช่องก็มีน้อยๆ ถ้าท่านใดที่ มีจิตเมตตาที่เปิดคลิปนี้เห็นก็ มาที่เบอร์คุณตาด้วยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ห้า นะครับ นะครับ กินหญ้าบดอยู่คุณยาย ตรงนี้ก็ อากาศครึ้มอยู่ ก็สวัสดีครับก็ไม่มีอะไรครับแค่นี้ ที่จะคอมเมนต์ไปนะครับ ก็คือ หลังคาทำเสร็จไม่มีเงินค่าใช้จ่าย ครับ ของวัสดุเขา ห้าหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็ ไม่รู้ ท่านใดที่อยากจะช่วยก็ เชิญนะครับท่าน แม่คุณ ยายทองพูนนะครับ นะครับ มีแค่นี้ครับสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับ